เจ้าเจ้าท่านเจ้า
อืมเหมือนมันเคยเห็นงานก่อสร้างเลย ไป เออ
โอเคท่าน
เดียวเดียวเดียวอีกก็ ใส่
ครั้งนี้มันล้างไม่ได้นะท่านนะ
ฮะ
เอามาเลย เมื่อยบ่อันเน้นบ่ว่า
มีคนเข้ามาดูยัง
มีแล้ว สามสิบสามสิบเจ็ดคน
ใครบ้างว่าว่าไปนู่น
เก้าสิบสามคน สี่ร้อยสี่สิบคน
บอกเขาด้วยว่าบวชบวชนี่บวชอะไร
บวชเน้นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเนาะ
บวชเน้นครับ
ที่บวชนี่ก็คือบวชแก้บนเนาะครับที่ได้บนไว้ให้อาจารย์ออตตะกี้นะ หลายคนก็ถามว่าคือบ่บวชคือบ่บวชบวชแล้วมื้อนี้บวชน้ำกันเบิดแก่งเลย เสร็จแล้วภาพว่าว่าหิวเขาวหันแม่นว่าว่า
ไปพุ่นแล้วไปพุ่นเฮ็ดยังพุ่นแล้ว
บวชแก้บนให้อาจารย์ออดครับหลายคนถามมาผมผมก็บ่ได้ตอบเนาะ คนไล่สดน่ะเป็นสังกะรีเด้อให้เพิ่นเบิ่งหน้าแน่น่ะเดี๋ยวสิว่าพระไล่สดอีก เออเป็น เป็นทีมงานครับทีมงาน ไล่สดให้
เอาไปรอให้เต็มก่อนค่อยไป
ตอนนี้กำลังขุด ขุดต้นไม้ใช่ไหมเฮ้ยขุดดินปลูกต้นไม้ครับ
ไม่
บวชอยู่วัดป่าบ้านกระสังเนาะครับ จำจำวัดอยู่นี่ บ่ได้เฮ็ดคลิปครับ
บวชสามมือครับ
<laughs> บวชแก้บนครับแก้บนให้อาจารย์ออดที่ผมเคยบนไว้ก็โดนเติบแล้ว
บนบางไหนตอนไหน
สวัสดีครับโยม
บนบางไหน
ตอนนั้นบนว่าตอนนั้นอาจารย์ออดป่วยหนักเนาะครับที่จะบอกว่าถ้าอาจารย์ออดรอดมากก็สิบวช
สวัสดีครับ
บนบนไว้กับเนนบุญเติมบวชเนนให้นะ
อืม
บวชเนนให้แก้บนให้สามมือ
บวชหกคนครับ
อาจารย์ออด อาจารย์ออดก็หายดีแล้วแต่ว่าตอนนี้หลายคนก็ถามหาอาจารย์ออดอาจารย์ออดกับเขาโรงพยาบาลอีกแล้วครับ
เป็นอีกแล้ว
ตอนนี้ก็บวชเบิดทีมเลย
ระวังมันแตกนะมันพลอยแค่นี้นะ
โอ้อันนั้นเขาไว้ตักน้ำ
ไม่พระอาจารย์ให้เอามาตักนี่เลย
เนาะ
กลัวมันแตกใช่ไหมระวังนะ
อย่าไปเสียงพระอาจารย์
นี่
เออนั่นละเร็วกลัว
ใส่สบงและทรงพลัง
มามาเด้อครับมา
พ่อพ่อลายกระถาง
เดี๋ยวอ่า พ่อก่อนก็ได้ท่าน เดี๋ยวมันจะเข็นยาก
ไม่เข็นยากหรอก
มันจะซุกยากไหม
สวัสดีครับหนึ่งพัน
เลยมันดินไม่เยอะ
หนึ่งพันแปดร้อยคน
อ๋อ มาพี่มาเบิ่งปลูกต้นไม้
สาธุ นี่ครับสองพัน
ขั้วเหรอ ขั้ว
สองพันคน
อันนี้ต้นนี้ยังครับอาจารย์
เชิญชม
ชวนชม
เงียนตึก
ปลูกไว้ ให้คนมาชวนมาชม
มาชม อาจารย์ว่าไปซื้อกระถางเอาไว้ข้างขางกับพุทธิกับผู้เจ้าอยู่
โอ้ว่าว่าเห็นยังน่ะ
ไปแล้ว
เน่นหน่อย
เออ
เบาเบาช่องแคบ
พอดูอย่างรอยสักตาขาบนี่ครับ
อายครับ <laughs> นี่ครับอาจารย์อาจารย์เป็นอาจารย์ที่นับถือไล่สดได้ครับอาจารย์
เอาบ่ติ
บ่เป็นหยังหรอกมั้ง
บ่เป็นดอก
ครับไล่สด
เขาเฮ็ดงาน
ครับ
เอาสิมาใส่ด้วยลูกเอ้ยเอาไอ้เนี้ยขออันนี้แม่เนี่ย
ไล่ชันหมูกระทะดิ
ปุ๋ยปุ๋ยมาใส่
บวชแก้บนสามมือครับ
บวชแก้บนเนาะครับ
เอาตัวไกลๆแม่เอาตัวฝุ่นมาใส่เอาหินโขกๆเลยลูกแล้วก็
สาธุครับสาธุน้ำคือผมบ่ได้บอกเนาะครับบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายหยังตอนบวชนะบ่ได้ถ่ายบ่ได้หยังบวชแบบเงียบๆอันนี้เอามาได้ใส่เนี่ยอาจารย์
ฮะเอามาเต้นในบ้านลูกเอามาเต้นในบ้าน
เกิดเลยบ่ครับเนี่ย
ฮะเกิดอ่ะส่วนอันนี้มันมักมันบ่ค่อยมักน้ำ
อืม
เออแต่ว่าเพราะว่ามันดอกสีชมพูนี่ดอกมันมันจะมีชมพูอ่อนและชมพูเข้ม
สวัสดีสองพันสี่ร้อยคนครับ
ล็อกล็อกล็อกไปเลยลูก
ต้องไปขุดดินเพิ่มไหม
ล็อกไว้
ล็อกไว้
เออ
บวชสามมือครับ
โอ้ย
ยังท่านบุญเติมก็ดูกระปี้กระเป๋าจักหน่อยจักไปทำอะไรมา
เอาแต่เป็นเอาแต่เป็นผงเลยไม่ต้องเอาก่อน
เออเอาตัวของไฟเขาก็ค่อยบีบีมันก็ได้ไม่ต้องใส่เต็มด้วยลูกไม่ต้องใส่เต็ม
หลวงพี่ทำ
เออ
มันมัน
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
มันจะมีปุ๋ยมันปลูกอีกทีหนึ่งเอาตู้เขา
ว่างบอกกลางประเดี๋ยว
บวชสามมือครับแก้บน
ว่าแต่บวชได้สามชั่วโมง
บรรลุแล้วไป
บวชบวชตั้งแต่ตีห้าครับเมื่อวานนี่เป็นเป็นงานบวชแต่บ่ได้บอกพี่น้องเนาะ
แต่เลยลูก
บ่ได้โพสต์บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ
สาธุครับ
กลางมันลูกตั้งกลางมัน
แทงไตเอ้ยเอ่อเน้นไตตาเขที่รูอื่นเนี่ยปิดไปก็แทงได้ ไอ้รูนี่ทำเป็นไม่ตรง
อันนี้รากมันสูงกว่า
พี่ของแท้ครับนี่
ราก
เขาบอกว่าห้ามห้ามชั้นเข่าได้เลยเวลาเที่ยง
รากมันสูง
ไปถามอาจารย์เบิ่งนั่นชั้นได้บ่หิวเข่าหิวเข่าอย่างเดียวเน้นหน่อยหิวเข่าไปถามอาจารย์เบิ่งฮะต้มมาม่าสดตะน้ำได้บ่
อยู่บน
ว่าว่า
บ่อยู่บ่บ่อยู่อันนี้ไหม
นี่ครับอยู่ครับ
มันหมดเลยมันตันเลยดิ
เดี๋ยวมันจะลงดิน
แล้วลูกไปเอาอันหนึ่งมาใส่
เห็นบ่ได้
บวชสามมือครับแก้บน
เล่นว่าว่า
พ่อบ่ล่ะ
เออกินมากมา
ไปต้นอื่น
เดี๋ยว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 
ครบแก่งเลยมึง
เออเดี๋ยวค่อยจะพูดอยู่นะ
อยากยันเขาว่าสัน ฉันบ่ได้เด้อยู่รอดบ่น้อนี่ ฉันบ่ได้เด้ฉันเขาบ่ได้เด้
หิวเขาบ่ล่ะ
บวชแก้บนอะไรครับบวชแก้บนให้อาจารย์ออดครับแต่โดนๆแล้วที่ผมเคยบนไว้
เฮ้ย
เนี่ยเน้นเน้นหน่อยเพิ่นหิวเข่าไหมครับ
เอาเราก็อ้วนเนาะเราก็หิวธรรมดา แล้วยังไหวจะหัวเขา
เพราะว่าหิวเข่า
ไปไปเอาดินอีกไป
ไปอ่ะโอเคอ่ะ
เกือบเหยียบหมาพุกๆก็ได้
เพิ่นไปถามไอ้โยมพ่อของหัน ถามว่าไอ้ต้มมาม่าสดตะน้ำได้บ่ครับว่าซั่น โอ้ บอกว่าเบาหวานขึ้นแล้วครับว่าว่าน่ะแม่นว่าว่า
สองพันเอ็ด
เมื่อกี้
ว่าหันสองพันสี่
พยายามไปทั้งหน่วยเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวก็มาอีก พ่อบอลาไปขุดหมองได้อีก
ตรงตรงนี้สิสิเป็นวัดป่าดิ แม่นบ่
เนียน
วัดป่าตรงนี้สิมีแต่ปราสาทเด้ครับ เป็นปราสาทปราสาทเก่า ปราสาทเก่า
ดินใส่ระบาดมองนี้พ่อบ่ หน่อย
นี่แหละครับวัดวัดนี่แหละที่ว่าไอ้ เบิ้ลปทุมราช ที่มาจำวัดอยู่นี่นะครับ มาจำวัดในอาจารย์เมฆ เบิ้ลปทุมราชที่ว่าตอนตอนเบิ้ลปทุมราชบวชก็มาอยู่นี่
มาม่าพร้อมยัง <laughs>
แม่นบ่อาจารย์
ฮะ
ไอ้เบิ้ลปทุมราชก็มาจำอยู่นี่ได้เนาะ
แม่มันนี่
จำวัดตอนนี้ไทยออกมาแล้วเนาะครับ
มาแล้วมันมาจำอยู่ประมาณสามคืนบ่
อ๋อ
สองสามคืนนี่แหละมาอยู่กับอาจารย์
ครับ อ๋อ
อาจารย์ก็พาไปเที่ยวถ้ำเด้ พูดไปเที่ยวพูด
อืมตรงนี้เป็นปราสาท
เป็นปราสาท
โอ้โหเจอของแท้แล้ว
ห่วย
ถ้าพูดกับปราสาทให้กันนะผม
รอบๆเล่นบ้างครับ
อันนี้ปราสาทปราสาทเบิด
โอ้ครับ
มีโฉนดอยู่ตรงกลางนี่แหละ
อืม
แยกกลางหมู่เขาเลย
บรรยากาศดีเนาะ
โอ้สุดยอดเลยลูก
เคยเจอว่าอาจารย์
แต่ธรรมดากับเขาก็เจอเรื่อย
มือแรงยาด้วยครับ
แต่ว่าพวกหมู่เด็กน้อยสารคามมาเขาก็พอหรือพวกหมู่อันศิลปินยังเขามมส
ว่าเอ้ยว่าว่าเน้นว่า เวลาปวดขี่กันครับผม ตัวอย่างด้วยนะครับภาษาเก่าเป็นมีแต่ปลา
เอาเน้นหลบดิ
อือหือ
เออ พออยู่พออยู่
อือหือ ไปแล้วไปครับโอ้รถยางหัว
ยางเตี่ย เกี่ยวว่าหัวเรายางเตี่ยเฮียออกแล้วน้ำมันออก ฮ้อน
สวัสดีสองพันหนึ่งร้อยคนครับ
เฮ้ยแก่เลย อ้าวก็ไม่บอก ก็อยากลอง
ขึ้นได้ป่ะเนี่ย
อยู่วัดป่าบ้านกระสังครับ
บ่ได้ออกกำลังกายโดนแล้ว เดี๋ยว
บวชแก้บนครับ สามมื้อ
เฮ้ย สำคัญ
ต้องหักไปเยี่ยมเลยครับ
บ่ยังบ่
ยังบ่โคมาก
ก็พูดอันนั้นที่แท้
ยังบ่โคมากปานใด
มามาทางพี่
เออตัวนี้มันเป็นกัน
มาบัดนี้ไปตักส่งพลังเฮา
เดี่ยวแรงบ่คือตอนนี้
มาตัดไปทาง
ที่ ที่มันเตะยามมาคืนเนาะ คือตอนนั้นเนาะ
นี่ลูกเอามาใส่ตัวนี้มัน จักหน่อยนี่ลูก
ไป
เออ
ว่างเลยพุ่น เออ
มันกล่องเนาะ
ยังฟองเด้อ สกอร์เปียนเด้อ
มันสิกัด นี่ครับแม่ง
นี่ยังล่ะ
แม่งแม่งยังนี่แม่งปอง
แมงปอง
เรื่องกองเอาไปอันนี้ตักออกดีๆลูกมันตอดเด้
ปวด ปวดเลย
ว่าคักได้หน่อย
แต่ก็เปลี่ยนชิง
เป็นปล่อยไกลๆ เดี๋ยวว่าว่ามาเข้าห้องน้ำดึกๆสิตอดบ่ว่า
กล้ารู้ว่าเขาไป
มกไว้แล้ว
เอ่อตดใส่ผู้เพิ่นถามเหรอ
ดอกคือ
ปลูกเอาเด้อผู้ใด
ราคา
สวัสดีสองพันคนครับ
เอาใจ เออ
บวชสามมื้อครับ
บอกเพิ่นมา บอกเพิ่นมาเฮ็ดซอย
ยางอยู่ในป่าก็ได้เด้ ท่านอยากไปยางเบิ่งบ่ล่ะอาจารย์สิพายางเบิ่ง
ไปไหนครับ
ในป่าช้า
ไป
ไปไหม
ไปครับ
เออเดี๋ยวอาจารย์พาเดิน
ไปก็ไปเบิดแล้ว
ไปไปเป็นทุกคนตัว
เออเพิ่นสิเพิ่นอาจารย์พระอาจารย์เราสิ
ไอ้เป็นสถานที่อาจารย์พาพระเขาไปฝึกกรรมฐานไปปล่อยอยู่ลูกเดียวเด้
โอ้โห
โอ้อย่าว่าปล่อยรูปเดียวเด้อครับ
บ่ได้เอาอีหลีตัว
ถ้าเกิดปล่อยของลูกแต่คือไม่ใช่กรรมฐานนี่คือกรรมชัดๆเลย
กรรมของฉัน
กรรมของฉันเลย
ไม่กำหรอกลูกไม่กำหรอก
ไม่ใช่กรรมฐานกรรมชัดๆเลยเนี่ย
พ่อหรอ
มันต้องฝึกปฏิบัติ ให้จิตใจเราเข้มแข็งลูก
เพิ่นเอามาพี่เอามาพี่อีก
บวชเณรครับ
เมื่อกี้เข้มแข็งเลย เมื่อกี้ไปแล้วแฮมเบอร์เกอร์นะท่านนะ
ไป ไปเลยครับอย่าฟ้องอีก
แม่ท่าน ยังไม่กินเนาะ
ยังไม่กิน
อ๋อ
เปล่าอย่าเพิ่งโกหกดิ ล่อไปสองอันรวด ไอออยเอามาให้อะทำไงได้ล่ะ
องค์อาบัติเอา
เมื่อเมื่อเขาถวายแล้วคือทำไงก็ต้องกินเนาะ แฮมเบอร์เกอร์สองอันพอนะ
กินแล้ว
กินแล้ว
ทานแล้ว
เรียบร้อย
โอ้โห
จบแล้ว
เรียนมีทรงอาบัติได้บ่เนาะครับ
เมียนบอกกันไหนดอกเนี่ยคือพระ
อ่า
อืม
อ๋อ
เนี่ยนี่
บวช
เอาเขา
บวช
ก็คือ
ไปใส่สมมุติยังไง
ทีมงานเลยครับ
ก็คือเนี่ยอ่า ไอออยเอามาถวายไงสองอันน่ะนะ
อ่า
เอาไปหลดอ่ะเอาเอาเนี่ยก็รับเดี๋ยวถ้าเขาไม่รับก็มันก็หาเราไม่เขาเรียก เขาเรียกไม่ไม่รับส่วนกุศลก็ต้องรับสิเนาะมาเขาให้เลยรับปุ๊บหนักปั๊บเลย
อ่า เดี๋ยวเป็นบาปอีกนะ
เออกลายเป็นบาปตอนนี้
สรุปแล้วกินก็บาปไม่กิน
ไอเน
เนียน
ก็บาป
ก็เอาน้ำปานะ
วาวา
เลือกอะไรได้ดิ
มามาถวายนะ
โอเค
เออ ก็เราจะรู้น้ำอะไร ไม่ต้องถาม
บวชสามมือครับ
โอวัลติน
เมียนเฮียนเป็นอะไรล่ะเมียนเฮียน
อันไหนครับ
เมียนเฮียน
เน้นเฮีย
สวงแต่ละ
บวชแก้บนครับ
เน้นเฮีย เน้นเฮีย
เมียมาขึ้นพากันหนักอีก
โอ้สอดแจ้งแล้วครับอาจารย์
แต่พ่อเราไม่บอกว่าไปท่านไปนอนขนาด
อืม
สอดแจ้งเลยครับเมื่อคืนรถแห่พร้อมเด้
เติมพลัง
เออ
รถแห่เมื่อคืนครับ บ่ได้โพดบ่ได้บอกเลย
แต่เขาก็มา
แต่เขาก็มา
สวัสดีพัน
เข้ามา
แปดร้อยคนครับ
เมื่อคืนโอ้เสียดายบ่ได้เบิ่งรถแห่นำกันเนาะครับ
เราบวชพระไป
ผมบวชแล้วครับบวชพระแล้ว
เออ
โอเค
พอแล้วพอแล้ว
ได้บวชพระมันต้องไปทั่วตัวมันต้องหาในเวลาที่หนึ่งอาจารย์สิไปทั่วเขา
อืม
พอแล้วพอแล้ว
ไปทำไปมาอาเบิ้ลเขาที่ลากไปนะ
หมดแล้ว
ไปดูนะครับไปดู
หมดแล้ว
แต่ประมาณสองคืน
เอาตอนนี้มาใส่ใส่นี่ไว้
เดี๋ยวมาอยู่กับอาจารย์ประมาณคืนหนึ่งสองคืน
ที่เหลือ แล้วแล้วต้นที่เหลือไว้ไหนนะ
อาที่เหลือๆนี่เอาไว้ข้างๆนี้เหรอลูก
มาใส่ใส่นี่วะเนี่ย
เออใส่
บวชสามมือครับบวชโดนไว้
เอาไว้ข้างๆก่อนเดี๋ยวอาจารย์ไปหากระถางมาใส่
บวชแก้บนสามมื้อครับที่ว่า บนไว้ตัด
มาแล้ว
ประมาณห้าหกเดือนแล้ว
ก็ขอสองตัวตรงๆครับ
เอาไว้ข้างๆ
สองตัวตรงๆบ่ได้ขายเด้ครับ
ขอเลขขอขอเลข
อ๋อเขาเรียกว่าโอ้นึกว่าขอสองตัวเนาะบ่ได้ขาย
ขอเลข เออ
น้ำไหลบ่บ่
เฮ้ยห้าม
เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวมื้อแลงบอกครับมื้อแลงนี่อาจารย์เพิ่นสิพายางเลาะปราสาทว่าซั่น
ตอนนี้นี่นะเดี๋ยวอาจารย์มีภาพงานตัวนี้
อ๋อ
นี่นี่บอกว่า
เข้าไปนะ
ตอนกลางเอประมาณ
ฮะ
ไปบวชนะ
สักหกโมงเย็นอาจารย์ก็พานั่งสมาธิ
ให้ว่าว่าว่าไปผู้เดียว
อือฮึ
อาจารย์อยู่สอนกรรมฐานให้
ตอนที่ปฏิบัติธรรมนะครับ
บวชแก้บนครับสามมือ
ตอนนี้ผมเคยเคยไปอยู่ วัดป่า
น้ำบาดาลอย่างเงี้ยนะเหนียว
ทอง
ไปพุ่นไปฟัง
เหนียว
ขอนแก่น
เขาสิพากันสอบวัดป่าก็สิสอบฝึก ให้พากันนั่งสมาธิให้หูของคุณของศาสนา แล้วก็ให้หูว่าเออว่า ถ้าเขามาในชาติผ่านเลี้ยงเขาต้องเฮ็ดหยังแน่ยี่สี่นะ
ครับ
ไม่ใช่กินแล้วเอ็นเพลแล้วนอนเนี่ย
น่า
ปะ เออเดี๋ยวอัดใส่อันนั้นใส่หน่อย เอาใส่
อ๋อไปเอาอยู่ขาอยู่
แล้วน้ำฮดบ่เนี่ยครับ
เอาน้ำหดก็ได้ย่างต้นละคุต้นละคุก็ได้ ตักเอาหน้านี่ ตักเอาเอาในพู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 นถังพูนลูกถังถัง
สวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยคนครับ
ในถังเอามาหดมันเอาอย่างละคุเพราะว่าต้นแนวนี้มันบ่มักน้ำมันบ่ค่อยมักน้ำปานใด
อ๋อ
อ๋อ บ่ต้องหดมันบ่ครับอาจารย์
เดือนหนึ่งเขาค่อยค่อยหดทีหนึ่ง
ถ่ายไก่โพด
ครับ
เพราะว่ามันมักแดด
บวชสามมื้อครับแก้บน
มันไปกระท่อมเลย
พืชบราซิลจน ก็เจริญพร เข้ามาดูแล้วก็ ขอบิณฑบาตคนละไลละแชร์ ก็โอเคอยู่เด้ เด้อ แต่ถ้าเป็นเอ่อท่านเฮียเนี่ยเนนเฮียเนี่ยบวชแล้วก็บาปคือเก่า
โอ้ยอย่าว่า ฮ้อน
จีวรสอดมาแล้ว
มันอย่าล้มดิ
ใส่สบงและทรงพลัง เสียดายเมื่อคืนโอ้ยบ่ได้บอกพี่น้องเอฟ
แม่นว่าสิย้านผีก็สิภาวนา
ซีเนาะครับขอโทษหลายๆเด้อครับ
อาจารย์อยู่ในเขาอยู่
จัดแบบเงียบๆจัดฮะ
อาจารย์ก็ย้านผีคือกัน แต่อาจารย์ก็มี
ผ่านจุดนั้นได้จังไดครับ
อันน้องว่า
กะเฮาภาวนา
บนเรื่องจานออนครับ
เฮาพุทโธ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 มันก็บ่คิดมันย้านเพราะความคิด
อ๋อ
คันเฮาบ่คิดก็บ่ย้านเฮาย้านเพราะความคิดเด้
นี่ นี่แบบก๊อกแก๊กกึก
มี
นี่คือเก่าแต่เขาก็
เหมือนกับคนวี่ไม้ใส่มาก็มี มันก็สิเป็นตุบๆๆมันคล้ายๆคือว่า คือคนฟาดก้อนหินมาแต่มันบ่ลงพื้นแหม เข้าใจบ่มันก็สิฟาดมามันก็สิถึก
ครับ อ่านี่
กกไม้มันก็กกกกกกก
อันนี้คือประสบการณ์จริงจากพระอาจารย์ครับเวลา
ไปปฏิบัติ
ฝึก ปฏิบัติแท้ๆมันก็จะ hardcore จักหน่อย เด้อพี่น้อง
มันก็มีจังซี้มันทดสอบสมาธิเราซื่อๆ
ทดสอบสมาธิ
แม่นว่าเราสิย้านบ่
ใช้คำว่าจิตปรุงแต่งไหมครับ
ก็ก็ก็ใช้ได้คือกัน
อย่างนี้บ่ จิตปรุงแต่ง
อืมจิตปรุงแต่ง
อย่างบางทีปรุงแต่งไปปรุงแต่งมา
คันเราบ่ปรุงแต่งเราก็บ่ย้านเด้
special effect มันสมจริงเกินก็เลย เกิดเป็นภาพ
เขาถามว่าบนเรื่องนี้หยัง โอ้เพิ่นก็ถามอะไรบนบน
เหมือน ไอ้เดี๋ยวเวลาเล่าเนี่ยเหมือนเหมือนบทมาหลายพรรษามากเนาะเพิ่งไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วเอง
เพ่งเพ่งเพ่งหนักเลย
ตอบเพิ่นนะบนเรื่องหยังอาจารย์
บนเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์ อาการป่วย
อาจารย์ออสอ่าอาจารย์ออสป่วย
อาการป่วยของอาจารย์ออสตอนนั้นเข้าโรงพยาบาลโคม่าเนาะ
โคม่า แม่นครับอาการโคม่าก็เลย
เกี่ยวกับอย่าง
โรคเราอิหยังอ่ะเออระบบภายใน
ระบบภายในบ่
ฮะ
เอฟ ซี เพิ่นก็เลยว่าคือบ่บนบวชเนี่ยเพื่อเราฟื้นอ่ะผมก็เลยบนไว้สามมื้อนะครับบนเนี่ยบนไว้กับ
เดินกลับโคม่าอีกรอบเลยนะ
พระบุญเติม แต่ว่าที่นี่ก็
ระหว่างที่บวชเนี่ยแกก็สุขภาพแข็งแรง
ทีมงาน ใช่แต่ว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่
อ้าว
อยู่โคอยู่โคม่าอีกรอบนะ
ตอนตอนนี้อาจารย์ออดอยู่โรงพยาบาลอยู่เนาะครับเพิ่นเข้าโรงพยาบาลอีก
โคม่าอีกรอบ
ที่เดียวพอเลย ต้องให้ต้องเกี่ยวข้าว
นี่แหละครับพี่น้อง
ขอเลขนะครับ
เขาเรียกว่าครับ เบิ่งเอาอ่ะเห็นตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะครับ เดี๋ยวกันซื้อบ่ถือก็สิว่ามูสาอีก ครับ มันสิพาย่างเลาะปราสาทนี่ครับ เป็นอะไรที่แบบล่าท้าผี อันนี้บ่แม่นพากระโดดกำแพงนะครับ
รวม
พากระโดดข้ามคลอง อันนี้บ่แม่นพากระโดดกำแพงนะครับ
เออ
พากระโดดข้ามคลอง
ของ
ไอ้คลองลอย หาเก็บเห็ด หาเก็บเห็ด
อืม
อันนี้จะเป็นปราสาท ปราสาทนี่ครับ ป่าช้าล้วนๆ แต่ว่าย่ำนี่กล้าย่างอยู่แต่ว่าย่ำคืนนี่ติ โอ้นี่เพิ่นสิมาหากลเนี่ยกลขี้โป้มน่ะเนาะนี่ ไม่เพิ่นขุดอีหยังครับเนี่ยอาจารย์ ขุดเนี่ย แต่ว่าหน้าเห็ดก็เป็นตะมีเห็ดอยู่เด้นี่ ตอนฝนตกก็น่าสิมีเห็ด แค่ญี่ปุ่น
ญาติโยมครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาเขาไปสำรวจในจุดที่พีคที่สุดครับ เอาเบิ่งเด้อ พีคที่สุดเลย พระอาจารย์ท่านว่ามาแล้ว
แค่นี้ยังแค่นี้นะ แต่ว่ากลางคืนนี่กลางคืนเพิ่นสิพามานั่งสมาธิในนี่นะครับ
แต่ถ้าแค่นั้นนะ เออ ว้าว
สวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อยคนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับญาติโยมทั้งหลายเด้อขอบิณฑบาตคนละหนึ่งแชร์ หนึ่งไร่
ที่อาจารย์ที่มาฝึกมาอยู่ที่ต้นแกตรงนี้
เอาบุญนำกัน
บวชสามมื้อครับ
โอเค เออเขาน้ำน่าจะเป็นโอ้ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไร
องค์นี้ยังครับอาจารย์
ห้องนาคาซีคล้ายๆคืออัน พวกหดน้ำเนี่ย
อ๋อ
เออน้ำหด
นึกว่าเอามาเฮ็ดไก่อบโอ่ง
หรือบ่หลา ถ้ายางไปอยู่บนนั่นน่ะมันน่ะกะสิเป็นหมอเขาเผาผี
สาธุครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวห้อยมันยังมีห้อยเศษทานอยู่ แต่ก่อนแต่ก่อนมามีแม่เด้บัดนี้ก็คือมันเขาเผาผีก็มันนี่ล่ะ
อ๋อบ่บ่มีเมรุเผา
เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนครับเขาเอิ้นว่า
ของฟ้อน
กองฟ้อนเนาะ
แม่น
เผาสดๆอย่างนี้เลย
แบบกลางคืนแบบแบบเผาก็เห็นคนเลยเนาะ
เชิงตะกอนเนาะ
เขาจะเห็นคนเลย
เห็นเลยผมผมเป็นยังไงผมเคยเคยเห็นอยู่
นี่เด้นี่ มันมีเศษทานอยู่
เคยเห็น อันนี้เศษถ่านบ่แม่นเขาเผาถ่านขายเด้ครับ เป็นเศษถ่านที่เขาเผาศพ แต่ว่า อาจารย์พระอาจารย์ก็ใครอยู่พามายังเว้น อยู่ว่ายังขึ้นที่พามานั่งอยู่ในนี่บ่ครับ
อยากนั่งมาหลาจาสุภาพนั่ง
กรรมฐาน
ลองดูก็ได้ แต่ตอนกลางคืนมันก็จะมีเสียงที่น่าวังเวงน่ากลัวอยู่นะเพราะมันเป็นป่าใหญ่
เสียง อืมมีเห็ดบ่ครับฝนตกนี่
โอ้ยเฮ็ดหลายตัว
อืม
ปลาเฮ็ดหลายแต่ว่าอยู่บัดนี้มีคนมาหลงหลายเที่ยหลาย คือคือหลงครับ มันมีเขี้ยเขาหลง
โอ
ขั้นเขี้ยเขาหลงสมมติว่าเขี้ยเขาหลงขั้นเขาตั้งใจขามันสิบ่หลง
้ สิลงเขา
ขั้นเขาเผลอขามันนั่นนั่นล่ะมันสิพาหลงเลยมันสิบ่ฮู้ทิศมันออกต่อไปมันสิบ่ฮู้ทิศ
อืม
ปลาแล้วก็ปลาก็คือกันเบิดพร้อมบัดนี้
ออกคน ฮะปลาก็คือกันพร้อมนะมันมีเขี้ยเขาหลงแต่ว่าอาจารย์ก็ตามหาอยู่ว่าเขี้ยเขาหลงมันอยู่มันใดบ่เคยเห็นพอมันจะเขี้ย
แต่แต่เคยมีคนมาหลงแท้ๆ
หลงหลายอยู่ชาวบ้านเขามาหลง
โอ้โห
เขาก็มาบอกฟัง
แล้วเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดหาทางออกพ้อล่ะบัดนี้ครับ
ก็คือตัดสินใจอย่างเดียวเลยว่าเขาสิไปทิศทางใด
ปาดไง
แล้วมันจะเจอทางใหม่จนได้
มันก็สิเจอทางใหม่บางคนตัดสินใจย่างออกไปพูดจะว่ามันไปทะลุฮอดถนนดำแหมเห็นแสงถนนดำจะค่อยแล้วก็ย่างไปฮอดถนนจะค่อยฮู้ว่านี่คือไปบ้านใดบ้านใดจะค่อยสร้างออก
อืม ครับ
ตอนที่เห็นถนนก็ก็ตามมันก็ยังบ่ทันได้สร้างนะ
เขาเขาย่างจักมื้อครับ
ก็มือเดียว
มื้อเดียว
<laughs> ย่างหลายมือแต่ว่าบ่นี้มีฟิตอยู่บ่นึงแต่ว่าคนที่ว่าบ่ทันตายก็ยังยังอยู่อยู่อยู่เด้ที่ว่าเขามายิงนกยามมื้อคืนแล้วบัดนี้
ที่เคยลงบ่ครับ
แล้วบัดนี้มันหายไปเลย
อ๋อ
คนหายไปเลยหายไปแล้วเขาก็เอาร่างทรงมาส่งเบิ่งพวกหมู่ซุ่มผีฟ้าผีแผนนะเขามาส่ง
โอ้ครับ
หายไปเจ็ดมื้อ
อ๋อ
หายไปเจ็ดมื้อเขาก็ตามหากันมาจนตามหาไปจนว่ามันก็บ่บ่พอจักเทื่อเขาก็ไปเบิ่งในหมอหมอบอกว่าอยู่มันอยู่มันโพ้นบ่โพ้นหนึงหมอหมอเขาก็ไปซี้แต่ว่าบ่พอ
ครับ
เออยายก็เลยเครียดแฮงก็เลยไปตีว่าไปตีว่าอีคันอยู่มันนี่แท้มึงคือบ่ออกมานะเอาด้ามเสียมตีนะไปตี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 หาเบิ่งก็บ่พอจะไปแต่ว่าบาดนี้เพราะอันร่างทรงนั้นมาเขาบอกว่าเขาอยากได้ผู้ชายไปอยู่นำแต่ก็เลยบอกว่าสิเผาไปให้มันนี่เขาก็เลยบอกว่าปล่อยแล้วล่ะนะพอปล่อยออกมาปั๊บหมอนั่นบ่ได้กินข้าวเจ็ดมื้อติมันก็ค้าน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 เอาบ่มีแห้งยางเลยแต่ไปเจ็ดมื้อบ่ได้กินข้าวกินน้ำคือว่าบัดนี้เพราะอันนี้มาแม่นบ่ล่ะไอ้บ่าวมันขาดพ่อใหญ่จอยเล่าเล่นบ่าวแล้วกับมันนี่มันก็ขาดมาแล้วมาตกอยู่เลาะๆคนที่ว่าหายพอดีแล้วก็ขี่กิ่งเอาไปส่งส่งเขาก็บอกเลยผีฟ้าเขาก็บอกว่าให้เขาดีอยู่เขาปล่อยมาแต่ว่าอย่าลืมสัญญาล่ะนะแล้วเขาก็เลยถามถามถามว่าเป็นเป็นหยังคือบ่ให้ปล่อยให้เห็นแล้วเขาเอาไปซ่อนไว้ไสคือว่าเขาบ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาไปไสดอกเอาไว้อยู่ในพุ่มนั่นล่ะ
โอ้
เสียงไว้ในพุ่มแต่ว่าพวกเจ้าบ่เห็น
อืม
แต่ว่ามีห้อยดามเสียมตีหัวหลานมานี่นี่เป็นห้อยแหวกเลยต่อไป
อ๋อ
หัวแตก
หัวแตกเสียแม่
เออ แม่ใหญ่ไปตีหัวหลานด้ามเสียมมานี่แต่ว่าบ่เห็นเด้แต่ว่าห้อยห้อย
เนาะตีหางสิวะครับ
ก็ตีหาอยู่สิแหละฟาดลงอยู่สินะ
ถืกหัว
ถือหัวหลานด้ามห้อยด้ามเสียกันอยู่สิแต่ว่าคนที่มีก็ยังยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เขาไปหากินอยู่อยู่ชลบุรี
แล้วที่ว่าหาตัวแทนไปนี่หาหาอันใดไปครับ
เขาเอาเผาเขาเผารูปคนไป
เขาหุ่นไปเนาะ
เออเผาหุ่นเผาอย่างไปไปแทนเอาเอาเป็นผัว
ครับ
โอ้
นี่ยุยุมันนี่กะกะมีเรื่องเล่าหลายๆต่อไปแบบวันพระที่แรกหมอนั้นว่าสิมาหลายๆคนแหละแต่ว่ามันเป็นวันพระมันก็มันก็เลย มาผู้เดียวแม่เขาบ่อยากมาน้ำมันนะ
เราเรามาเฮ็ดผิดผีหยังเพิ่นคืออยากได้เอาไป
ก็ไปยิ่งไปยิ่ง ลูกหลานเขาเขาว่า
ครับ
เขาก็เลยเอาเลย ไปยิ่งลูกหลานเขา เออเขาก็เลยบังหูบังตา
อืม นี่เนาะพี่น้องเข้าป่าเข้าดงก็ ระวังเด้อ
อืม
ระวังกันเอา
เรื่องเล่าเรื่องเล่า
อันนี้มันเลี้ยงโดนแล้วล่ะดิเลี้ยงโดนแล้ว
อ่าเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่า
เลี้ยงเราแต่ว่านี่ก็เด้ห้อยเผาอยู่เขาก็มาเผาอยู่ในตามพวกนี้สิแหละ
อืม ครับ
คือสิหลายศพแล้วเนาะครับอยู่นี่
ลูกหลายศพว่ะ
โอ้โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้คือเราขุดแย่ใช่ไหม
ขุดแย้ด้วย
โอ้มัน
ถ้าขุดไปเจอกระดูกด้วยก็มี
ก็ว่ากันไปแหละ
กระดูกแย่ใช่ไหม
มันก็เป็นตะหลงอยู่เด้คือกันเบิดเลยไหมทั้งป่า
อืม
คือกันเบิดเลย
ป้านี่ก็ ต้น ตาด
อืม
คือต้นสะแบงนะครับ
ต้นต้นอะไร เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะ นี่เลย
เล่าเรื่อง
มันเล่าว่าเราเจอเนี่ย เพราะว่าเรานอนมาแล้ว
เออเจอเจอแบบไหนครับ
อยู่มัน
ที่เราว่า
คือได้ยินเสียง
มาเป็นเสียงเลยเนาะ
มาเป็นเสียงเสียงยางอ้อมกดแล้วกับมือแล้วเราก็คล้ายๆคือสิเสียบรับแหละก็เสียงยางอ้อมกดก็นึกว่าคนยางมาเบิ่งแล้วก็เลย ลุกขึ้นแล้วก็เนี่ยเบิ่งก็บ่มี
มีแต่ป่าเลยครับพี่น้อง
พอเราสินอนลงไปอีกก็เสียงยางครับแคบเหมือนกับเฮายางเหยียบ
โอ
จังซี่นะ
้
จังซี่นะเสียงจังซี่ล่ะแต่มันสิเสียงซ่าๆคือคนย่องมาจังซี่
อืม ว่าไงโยม
ฟังเรื่องเล่า
แค่
อันนี้แค่เรื่องเล่านะนิทานก็ได้
เรื่องเล่าเรื่องเล่าหรือเป็นนิทาน
เรื่องเล่ายัง
ฟังเป็นนิทานเรานะ
ก็รู้รู้สึกวังเวงอยู่
อืม
คือกัน
เราเล่าต่อกันมาเนาะครับ
ครับ
อันนี้นะจะเป็นต้นยูคา
แล้วเออ
มีห้างมดแดงครับ
อืม
เป็นหยังพระพระอาจารย์คือเลือกพื้นที่ แถวๆนี้ครับ ที่จะมาสร้างวัดนี่
อ่า
ไออาจารย์ว่ามันมันมันไกลหูไกลตาคน
ครับ
พี่น้อง
เอออาจารย์เป็นคนสิมัก
อันนี้เพิ่นมาลักลอบเผาถ่านหมด
โอ้โห
ไม่ใช่เขาว่าเราหุงข้าว
บ่แล้วนะกับแม่นเบิดนั่นแหละลูก
ของแท้เลยครับ
ซาก
เขาเอิ้นว่าขายถ่านบ้านเก่าเนาะครับ
ไปขายถ่าน
ไก่หูไก่ตาเนาะ
แต่ว่าเสียง ย่ำขึ้นนกเป็นหลายเนาะ
อืมอืม
นกหลายอยู่ลูก คิดว่า
ปกติป่าแบบนี้ ทางบ้านเฮาหายากอยู่เนาะ
หายากลูกหายากไม่ค่อยมีตาให้เขาเห็นหรอก
เขาเขาให้เป็นเขตอุทยานบ่ครับ
เขาใส่เป็นเขตไอ้อุทยานเป็นเขตไอ้นี่นะลูกเป็นป่าสงวนไหม
อืม
ครับ
เออเป็นป่าสงวน
อนุรักษ์ไว้ทุกมื้อนี้คนตัดหลายป่า
อืม
เออเขาก็เลยต้องต้องมีบทบาทว่าเป็นเฮ็ดเป็นอันนี้ไว้ เขาคนมาตัดตัดไม้หลายนะ
ครับ นี่ถ้าเดินมาตามทางนี้ก็จะไม่หลงวะ
ก็มีห้อยรถอยู่นี่มอไซค์
นี่อยู่นี่เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
อืม มอเตอร์ไซค์มีห้อยรถ
มันบ่ได้ค่อยน่ากลัวคือแตะเก่าล่ะแต่ก่อนมันน่ากลัวอยู่นี่
ตอนตอนที่พระอาจารย์มาใหม่ๆนี่เป็นจังไดครับ
อ่ะ พี่น้องพ่อไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวย่างคุยกับพระอาจารย์เพิ่นก่อน
ก็ถามว่า